เดี๋ยวไปแอบทำไมใต้โต๊ะขึ้นมา โอ้โห นี่ทุกคนวันนี้ ตามคำเรียกร้องเลยวันนี้เราเรามาทำคลิปตามคำเรียกร้องกันเพราะว่าเราดีใจมากเพราะว่าคลิปออกพรรษาเราได้เท่าไหร่ ได้เป็นแสนวิวอัพเลยทุกคน
ละ
คลิปออกพรรษาที่เราที่เรามาทำกิจกรรมหน้าบ้านกันนะ
อือฮึ
แล้วก็อะไรเล่นเล่นตามเทศกาลกัน แล้วก็โอ้โห คนดูเยอะมากแล้วเขาก็บอกว่าอยากดูเราเล่นตอนอะไร ปีใหม่ไง
อ๋อ
อ่าเขาบอกว่าอยากดูเราเล่นให้ดูอีกตอนปีใหม่
นี่กระเทียมเหรอ
แล้วก็ เราเราเน้นอะไรรู้ไหมปีปีใหม่เราเน้นอะไร
แสงสีเหรอ
เราเราเน้นแบบพลุเนาะใช่ไหม
แสงสีไม่เน้นเสียง
เป็นแสงสีเราเราไม่ค่อยเน้นเสียงเท่าไหร่ เอางี้ เดี๋ยวเปิดเปิดตัวนี้ให้ดู อันดับแรกเปิดตัวนี้เลยทุกคน เราได้เราได้อันนี้มา
อ๋อเหรอ เอาไม่ไม่เอาสุดท้ายเหรอไม่ไม่ไม่จุดสุดท้ายเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงตอนเล่นอ่ะ เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปเราจะเราจะจบคลิปด้วยตัวนี้แต่
อ๋อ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 
แต่เราจะมานำเสนอตัวนี้อันดับแรกเลยว่า
หยุด
อันนี้ใหม่ๆเลยนะ
อะไร
แกะนี่ก่อน
ที่ที่บ้านเราไม่ใช่
อ๋อ
แต่คนอันนี้อันนี้คือคือพูดตามคนขายนะ
อ่าฮะ
คนขายบอกว่ามันมันเรียกว่าอะไรนะผึ้งแตกรัง
อือฮึ
ตัวนี้มันจะเป็นผึ้งแตกรังแล้วเขาบอกว่าให้ตั้งจุดแล้วมันจะสวยกว่ากว่าโอ่ง
อืม
อ่าหลายๆคลิปเราทำเราก็มีโอ่งแล้วไงเราเบื่อแล้ว นี่เลยเราจะมาลองตัวนี้กัน ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาททุกคนเรากล้าซื้อได้ไง <laughs> นี่คือแพงสำหรับสำหรับเราแล้วนะ เราจะไปลองข้างนอก
เอาเอาเอาตั้งไว้บนหัวอย่างนี้ได้ไหม
อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาบอกว่ามันสวยกว่าโอ่งเขาแนะนำให้เราให้เราซื้อมาลองนี่เราจะลอง แล้วก็เขาบอกว่าถ้าจุด ถ้ามันขึ้นหมดแล้วให้เรารอก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มัน
อ่า อ่ามันจะมีผึ้งออกมา
เขาบอกว่ามันจะผึ้งมันจะแตกรังยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นี่
เขาโกหก ผึ้งที่ไหนจะมาเอามา
เอาทุกคนมาเร็ว เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวในถุงนี้เรามาดูตอน
ไหนล่ะ
ตอนที่เราออกไปเล่นข้างนอกเลย
มาได้
เนี่ย
อาจจะทำ
หูดูดิดูพี่พี่ก็กลัวมันมันไม่ต้องใช้ไฟมันเป็นปาร์ตี้ตรงเนี้ยมันดึงเชือก
นี่ไงแค่นี้เอง หนึ่งสอง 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 เย้
<laughs> เฮ้ยมันดังอยู่
ฮะ
เออใช่มันดังอยู่น้องน้องเล่นไม่ได้ใช่ใช่มันดังอยู่
หาก็เล่นได้
เฮ้ยเขาขายถูกจังอะสี่สี่อันสิบบาทอะ
กระเทียมกระเทียม กระเทียมหน่อย
เอาเร็วเอาไปไปไปเนี่ยซื้อซื้ออันนี้มาอะไรนะอันเนี้ยสี่สี่สี่อันสิบบาทนะอันเนี้ยจีจ้า
เอาเมื่อกี้นี่มันมี
อันนี้คือจีจ้าเบบีมากสี่อันสิบบาท แล้วก็อะไรอะไรที่เราเอามา
อันนี้อะไรนี่
มันไม่ร้อนหรอ
นี่ไง
เฮ้ยอันอันอันนี้อะไรนะ
แม่
กระต่าย
กระต่ายหมุนนะ
กระต่าย
ขอดูกล่อง
เต้นดิสโก้
อ๋อกระต่ายดิสโก้นี่ไง
ฮ้องดังๆว่า
นี่นี่กระต่ายดิสโก้เนี่ยนะข้างในอย่างนี้หมุนรอบรอบที่แล้วเราเราไม่ได้ซื้อมาไงเราก็เลยเออไปเจอมาเอามาเร็วอะไรเนี่ยอันนั้นเล่นกระเทียมจีจ้า <laughs> อ่อนมากดู <laughs> นี่เรานี่เราตกแต่งไฟที่บ้านด้วยนะเนี่ย
อันนี้เขาดึงมันมีทั้งหมดกี่อันนี่ไงดึงพร้อมกันสองอันไหม
อะไรนะ อ่ะดึงดึงเหรออันนี้อันนี้สี่อันสิบบาทนะไอ้ ดึงปาร์ตี้อ่ะ
Happy New Year เอา Happy New Year
นี
มันดึงยากอ่ะ
่ <laughs> เอาเอาต่อต่อต่อ
ไข่ไหมเอาไข่ไหม แล้วจุดหมดนี่เลยได้ไหม
อะไรนะ อ๋อ นี่ไข่เล็กเนี่ยถุงละห้าบาททุกคนดูนี่ อันเขาเรียกอะไรนะ ไข่มังกรใช่ไหม เราเคยซื้อแต่อันอันใหญ่ถุงละสิบบาท อันนี้มันแบบเล็กมาก เล็กเหมือนกระเทียมเลยอันละห้าบาท
แล้วจุดตรงนี้เลยได้ไหม
ถุงหนึ่งอะ เอาเลยอะอะไรนะ
จุดทั้งหมดเลยจุดแบบ
จุดทั้งถุงเนี่ยเหรอ
เออ
ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวทำให้ดู
<laughs> มั่วแล้ว
ดูที่มันจะไปไหม โอ้โห หมดแล้วนะเนี่ย เอามามาจุดทีละอันพร้อมกันแล้วก็โยนเนาะ อ่าโอเค
อ้วนหาอะไร มันไม่ทันกันหรอ <laughs> อ้วนดูอยู่นั่นแหละไม่ต้องเข้าบ้าน ดูอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ นั่งนั่งตรงนั้นอ่ะ ดูด้วยกัน เฮ้ยพร้อมกันสี่เลยเหรอ
สุดท้าย หมดแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งอยู่นิดนึง
เดี๋ยววางก่อน
กระต่ายหมุนเน้นควัน หาอะไร หาอะไร <laughs> กลัวกลัวเหยียบเหรอ กลัวเหยียบกระเทียม
อันนั้นอ่ะไม่ อันนั้นอ่ะไม่แตกใส่
มาดูนี่ มาดูกระต่ายหมุน
นะนะดูอยู่นะจะทำพลังนะครับ
กระต่ายหมุนมันเน้นควันมาดู
เห็นเห็นเห็น
เมื่อกี้เจอควันมันเป็นสีด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่มีสีเขียวด้วย
เฮ้ย เมื่อกี้มีควันออกมันเป็นสีเขียวด้วย เอามาดูกัน อุ้ยไม่ทันแล้ว เฮ้ยนี่ไงควันสีเขียว
มันเป็นควันหลักสี
หืม ผมไม่ไหวแล้วทุกคนมันเน้นควันเกินไป <laughs> ไม่เอาเหรอ มันเน้นควันเกินไปนะ <laughs> เดี๋ยวเอาจะเล่นให้หมดกล่องเลยเหรอเออไหนไหนก็หมดละ
ใช่พอแล้ว
เอาให้หมดกล่องก่อน แล้วเราจะไปตามตามด้วยพลุทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ รอรอดู ผึ้งแตกรังของเรา
พูดจุด
คนขายก็เคยเล่นหรือเปล่าไม่รู้ เน้นควันอ่ะทุกคน อ๋อ ควันมันจะเป็นสีเขียวเวลาใกล้ใกล้จะหมด
ใส่โดดดีดง
อ๋อ หมดละ เราซื้อมาแค่กล่องเดียว
เออ
เพราะว่าเรารู้ว่า <laughs> มันจะเป็นมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเล่นไม่หมดง่ายอ่ะ ที่เป็นกล่องๆอ่ะ
พวกนี้ แล้วอันนี้ล่ะ
เนี่ยบางทีคน
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
บางทีคนขายก็เชื่อไม่ค่อยได้นะ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยพลุเนี่ยยังไง นี่เมื่อกี้เราเราเรายังไม่ได้บอกเรา เรามีพลุที่ที่ถือได้นะเรา
อ๋อไม่ไม่ไม่ถือ
ไม่ถือใช่ไหม เพราะอะไร
ใช่กลัว <laughs> กลัว
<laughs> เดี๋ยวกลัวมันจะแตกใช่ไหมคนขายบอกว่าเนี่ยถือเล่นได้เลย
อันตรายกลัวมันแตกอืม
อันอันนี้มันจะเป็นพลุห้าสี
อ๋ออันนี้ล่ะ
เขาเรียกอะไรนะพลุพลุห้าสีก็คือว่า
มันถือได้อยู่
ขึ้น ขึ้นขึ้นห้าครั้งแล้วก็คนละสีห้าสี
อู้แต่ว่าทำไมมันมีแต่แบบ ป่าแห้งกัน
เอาตรงเนี้ยเลยก็ได้ เพราะว่ามันก็ราคาไม่แพงนะอันละห้าสิบบาท อันละยี่สิบห้าบาท มันน่าจะไม่แรง คิดว่ามันน่าจะไม่แรงเนี่ยทุกคน มันจะเป็นพลุแบบเนี้ย แต่พลุอันที่ใหญ่ๆ ใหญ่แบบ ใหญ่แบบต้องต้องผูกอ่ะ ใหญ่แบบต้องผูกหาอะไรมายึดอ่ะ อันนั้นอ่ะ
ใช่
คือ
เรายิงไปนู่นดีกว่าเนาะ
คือไม่ไม่กล้าซื้ออ่ะขนาดอันนี้เขาบอกว่าถือได้เรายังไม่กล้าถืออ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ไง
ไม่อยากถือ
ใช่เราจะใส่ตรงนี้นะทุกคน นี่นี่
ลองลองได้ไหม
ลองอันนึงอันนี้อะไรยี่สิบห้าบาทนะทุกคน
อ่ะ
อันนี้กี่นัดนะ
สิบนัด
จริงเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้อะไร
กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
อะไรยี่สิบห้าบาท
ฮาร์ปกี่โมงแล้ว
เอาเลย
เหรอ
เราก็เล่นไปเรื่อยๆไง เฮ้ยได้เหรอ หันไปทางนู้น หันไปป่านู้น
ออกไปป่าได้ไงมันมีแต่หญ้า
ทำไมอ่ะ
ออกไปนี่คือมันมีหญ้า
อ๋อหญ้าแห้งเหรออ๋อไม่ได้เหรอ
เออ
เฮ้ยมันจะไปบ้านคนไหมอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
จริงนะ
สิบนัดเอาไหมเอาดีไหม
ก็เรียกให้หมดเลยอันนี้อ่ะ
เหรอ ไม่ลองกันเหรอ
เฮ้ยทำไมมันขึ้นนะ อันนี้อันละยี่สิบห้าบาทนะ แล้วอันละห้าสิบอ่ะ อันละห้าสิบมันต้องแรงกว่านี้เนี่ย เฮ้ยระวังนะ
แต่ว่าอันใหญ่ๆคือไม่ถือนะบอกเลยถือได้แค่นี้
<laughs> ทุกคน
ไม่กล้าเสี่ยง
อันละยี่สิบห้าบาทถือได้นะแนะนำแต่ว่าอันละห้าสิบนี่นี่ยังไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยว หาวิธีการก่อน เอาลองเลยใช่ไหม
ห้าห้านัดห้าสี
ฮะ
ห้านัดห้าสีนะ
ไม่ต้องไปถ่ายไกลมาจะจับให้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะห้าสีแบบเขาบอกหรือเปล่า
มาจะถือเอากล้องมานี่มานี่
เอาเลยเหรอ
มาอยู่นี่
อ่ะทุกคนเรามาดูกันว่า
กล้าถือไหมกล้องนะทำไมถ่ายจะถือเอง
ห้าสีหรือเปล่า มันจะแตกด้วยเหรอ เราอยู่อยู่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เอามาจะถ่ายจับให้
เฮ้ย
โอ้โหว้าว
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเอาจับจับ โอ
เฮ้ยทุกคนมันเป็นอย่างนี้เลย
้ โอ
โอ้
้ ขาแล้ว
โหแรงมาก โอ้
โอ้โห สุดท้ายแล้ว โอ้
เฮ้ยมันแรงอ่ะ
เสร็จ
โอ้ห้าสิบมันแรงอ่ะ โอ้อย่างแรงเลยอ่ะ
สวยอ่ะ สวยมาก
เฮ้ยเอาเอาจริงๆไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้มัน คือไม่ได้คิดไว้ว่ามันจะขนาดนี้เลย
แล้วคิดว่าจะให้ถือไหม
โหเรา
ที่จริงมันถือได้นั่นแหละเห็นไหมเนี่ยมันยากจัดอยู่
คนขายบอกว่าถือได้แต่ว่าถ้าลักษณะที่เราดูเมื่อกี้แล้วมันแรงมากอ่ะ
ผมบอกว่า ไม่ไม่ไม่น่าถือหรอกไม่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 น่าถือ
คือคือถ้าถือเมื่อกี้คือยังไง
มันมันอาจจะตกใจไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนใช่ไหม
เดี๋ยวโอ้ทุกคน
แต่ไม่ควรถือ
เอาจริงๆมันเกินค่าที่ที่ซื้อมาจริงๆห้าสิบ
ควรที่จะ
ถ้าสองสองอันพอดีใช่ปะ
ดีกว่าซื้อที่ยี่ห้าอีก
<laughs> ไม่เราอยากเอามาเปรียบเทียบกันว่าอะไรยี่สิบห้าบาทแล้วก็อะไรห้าสิบมันเป็นยังไงไงอ่ะนี่ทุกคนเราจะมา
ก็สวยดี
Happy New Year สองพันยี่สิบสอง กับตัวนี้ เปิดตัวใหม่ <laughs> เปิดตัวใหม่มากกับตัวนี้ของเราแล้วก็ไม่เคยเล่น
โอ้ยี่สามารถสามเดี๋ยวรอรอ
อ่ะ ทุกคนเรามาดูลักษณะมันก่อนนี่เขาบอกตั้งอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเหมือนกลวยอย่างนี้เลยอันนี้มันที่จริงที่จริงของต่างประเทศอ่ะเขารีวิวมาแล้วว่ามันชื่อว่าโคนิก
อ่าอันนี้ ตอน อืม อ่าฮะ
อะไรนะ Conic Fountain
อ่ารอหกทุ่ม
รอหกทุ่มเหรอ
ก็คือรอฟังเสียงทุกคนเขาก็จะจุดพลุอ่าแล้วก็ค่อยจุด
อ๋อใช่เราจะปิด job กันด้วยตัวนี้
ใช่โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่
ทุกคนได้เวลาแล้วตอนนี้เวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้าโอ้โหหนึ่งนาทีนี่เรา
เราจะรอไหมหรือจะจุดเลย
เอาเลยเราเอาเลย
โอเคใหญ่เอาเลยนะ
ทุกคนเราเริ่มแล้วนะตัวนี้คือผึ้งแตกรัง
ใกล้เกินไปไหม
ไม่รู้ คือเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงไงนี่คือครั้งแรกของเรากับผึ้งแตกรัง
โอ้ยไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี้ย
แค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ขยับเข้ามาขยับมาขยับมา โอ้ ไม่สูงนะ
ทำไมไม่สูงอ่ะ
ก็ได้แค่นี้ โอ้ยมันก็สุด โอ้แต่มันสวยนะสวยกว่านั้นอีกฮะสวยไหม
อ๋อทุกคนมันพุ่งตรง โอ้ โหทุกคน อ๋อนี่มันผึ้งแตกรังแบบนี้นี่เอง
อ๋อนี่ไงแต่เราสวยมากเลย
อ๋อทุกคนมันแตกปลาย
โอ
คือป้ลายของไอ้ไฟที่มันออกมามันแตกอ่ะ
ยอดเลย Happy New Year หนุ่นเห็นไหมหนุ่นโอ้ฮับ
โอ้
ให้แล้วฮับ
Happy New Year สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสองครับปีนี้ โอ้ โอ้เยอะเลย
อุ้ยดูทางนั้นเขาก็เล่นกัน
ใช่ใช่อันนี้คืออำเภอที่อำเภอชุมแพโอ้โหเต็มเลย
อุ้ยเต็มไปหมดเลย หามาดูเร็วหามาดูเร็ว
ฮับเร็ว ใช่เขาจุดพลุกันหมดเลยลูก
มะถ้าใช้ขึ้นมาใช้เห็นรถไฟได้
จ้า จ้า
พี่เซ very beautiful
เสียหายมาดูเลย
เราไม่ได้ปล่อยโคมกันนะทุกคน เราไม่ได้ปล่อยโคม
ปีนี้เงินไม่แยะปีนี้เงินไม่แยะ
บ๊ายบาย
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ยนี่นั่นมาแล้ว
แล้วเขาก็เน้นพลุกันด้วยแหละ
โอ้โห
เพราะว่า
นิวเยียไง
ใช่คนจะไม่ค่อยปล่อยโคมกันหรอก โหนี่ฝั่งนี้เล่นอยู่
โอ้โห
ทุกคนดูนี่
จ้า
<laughs> อันนี้คืออันนี้คืออุปกรณ์กันเสียง
โอ้
<laughs> กลัวมากกลัวมากนี่ใส่ใส่อุปกรณ์กันเสียงมาด้วย แค่พาไปดูพลุเฉยๆโห
ปีนี้
โห มั่วแล้ว
โอเคปีนี้ ปีใหม่ ก็ สนุกกันไปเราเราสนุกกันไปแล้ว
อ่ะสนุกไหมทุกคนอ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว
สนุกไหม
Happy New Year ไปแล้ว
โอเคเราสนุกกันพอแล้วก็ถึงเวลานอนแต่ว่า
โอเคขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะอย่าลืมติดตามช่องของเราด้วย
ใช่บ๊ายบาย ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็ไปขอขอทุกคนไปดูอะไรนะคลิปออกพรรษาของเรานะที่คนดูเป็นแสนนะ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ช่วยแนะนำแล้วก็คอมเมนต์เราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวว่าดูคลิปใหม่ๆอีกต่อไปว่าจะมีอะไรนำเสนอ
โอเคไหม อ่าเผื่อเราจะทำอะไรใหม่ๆบ้าง
โอเคบ๊ายบาย